ปกติเราขับรถยนต์สุ่มทางใช่ไหมแป้งแต่วันนี้ครับเราจะขับกับแก๊งมอเตอร์ไซค์ของพวกเรานะฮะสิ่งที่
มันไม่ใช่สุ่มทางธรรมดาแต่มันคือสุ่มทางพิสูจน์
เลี้ยวขวาอีกแล้วครับเลี้ยวขวาจะบอกนะเป็นทางวัดชัดเจนวัดนะฮะ
ใช่ถ้าถ้าขวามันเป็นทางที่หนูมากับพี่แชมป์อันนั้นอ่ะใช่ เออคนหนูรู้จริงอันเนี้ยอันเนี้ยหนูอันเนี้ยหนูพี่ไปเถอะจริงๆอันเนี้ยอันอันเนี้ยไม่เล่นจริงๆพี่เอออันเนี้ย
สวัสดีพวกเรา Epic Time มาตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนนะวันนี้เรามีกิจกรรมมาทำกันสนุกๆแล้วคืออะไรไหมครับปกติเราขับรถยนต์สุ่มทางใช่ไหมแป้งแต่วันนี้ครับเราจะขับกับแก๊งมอเตอร์ไซค์ของพวกเรานะฮะดูซิว่าตอนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยสุ่มทางสามชั่วโมงจะไปโผล่ที่ไหนเราจะไม่มี จี พี เอส ไม่มีอะไรทั้งสิ้นคือตามฉลากนี่ฉลากที่ทำมานะครับอยู่ในถุงนี้ต้องใส่ในถุงเพราะว่าตอนขับมันจะปลิวนะฮะบอกว่าเดือดมากมันจะมีหลายอย่างครับไปมาเลี้ยวกลับสมตามใจเดี๋ยวรอดูว่ามันเป็นอะไรทำมาเรียบร้อยฮะตามดวงฮะส่วนวันนี้ครับก็มีน้องกินมีอะไรเหมือนเดิมนะฮะหลายคนนะฮะบอกเลยว่าถ้าสมมติเราเห็นว่ามีผีอะไรเราจะจอดลงไปดูกันนะฮะว่ามีผีหรือเปล่านะคือสิ่งที่
ใช่มีแต่มันปิ้ว มันไม่ใช่สุ่มทางธรรมดาแต่มันคือสุ่มทางพิสูจน์
เออสมทางพิสูจน์ผีด้วยในตัวแบบเฮ้ยมันมืดไปโผล่ไหน
อีกแล้ว แต่ไม่ลบหลู่แต่ไม่ลบหลู่ไง
ก็ขอให้ไปเจอทางที่สว่างแล้วกันนะครับเพราะอยู่ที่ดวงนะฮะเราจะหยุดการถ่ายทำตอนตีสามนะทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วไปขึ้นรถกันเลยครับทุกคน
ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางแล้วแต่พานุไปฉี่อีกแล้วทุกคนรอแป๊บหนึ่งทีมผมไม่พร้อมทุกคนอาจจะงงนะคะว่าทำไมทีมเราแปลกๆเป็นผู้หญิงขับแล้วผู้ชายซ้อน <laughs> เหตุผลคือพานุขับมอไซค์ไม่แข็งค่ะก็เลยบอกให้มันนั่งเฉยๆนะคะเดี๋ยวขับเองก็ไม่ต้องรีบนะคะก็รอพานุอยู่คนเดียว
โอเคครับเดี๋ยวไปหน้าหมู่บ้านก่อนเลยไป โอเคจอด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 ตอนนี้อยู่หน้าหมู่บ้านแล้วนะฮะมาเดี๋ยวทำการสุ่มนะฮะ ไปทาง เลี้ยวขวาครับผมอ่าเดี๋ยวเลี้ยวขวานะฮะเดี๋ยวดูอ่าเลี้ยวขวานะฮะไป
ได้เลี้ยวขวากิน
นะฮะขับตามกันมาทำการเลี้ยวขวานะฮะขับตามกันมาช้าๆนะทุกคนไป
ไปเลี้ยวขวาเหรอก็ต้องไปแล้วเลย
โอเคครับเราเลี้ยวขวาแล้วครับเดี๋ยวผมทำการจับสุ่มเลยนะจะได้ไปทางไหนนะทุกคน เลี้ยวขวาอีกแล้วครับเลี้ยวขวาโอเคครับเดี๋ยวถ้าเจอทางเลี้ยวขวาเราเลี้ยวขวาเลยนะครับผมโอเคครับบอกเพื่อนด้วยนะว่าจะไปเลี้ยวขวาตามพี่ตามพี่ตามพี่
เขาบอกให้ตามพี่เอกตามพี่เอกนะคะทุกคนเพราะตอนนี้รู้สึกเหมือนพี่เอกจับฉลากไปแล้ว
ตอนนี้ครับยังไม่มีทางเลี้ยวขวานะครับทุกคนนะยังตรงยาวๆอยู่นะครับไม่มีครับเป็นทุ่งนาหมดเลยทุกคนดูดิอ่าไม่มีทางเลี้ยวขวาเป็นทุ่งนา เดี๋ยวเจอเลี้ยวขวาไหนเลี้ยวเมื่อนั้นนะครับทุกคนเดือดป่ะจะไปโผล่ไหนวะเนี่ยไม่มี จี พี เอส ด้วยตอนนี้หลุดไปทางไหนก็ไม่รู้นะทุกคน
ตอนนี้คือเราอยู่แบบว่าเส้นข้างๆทางด่วนอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่ายังมีรถผ่านอยู่ใช่ไหมกินแบบรถมัน
ใช่แต่ดูข้างนี้ดิแม่ดูดิโอ้ย
แต่ใช่ทุกคนดูฝั่งนี้ฝั่งขวามือ
เนี่ยไม่ได้ป่ะ
ดูดิ
มืดตัดจริง
ไอ้แชมป์บอกเจอเลี้ยวขวาแล้วแชมป์นำเลยแชมป์แชมป์เจอเลี้ยวขวาแล้วฮะแชมป์นำเลยเหมือนเจอเลี้ยวขวาแล้ว
ขวานี้ครับขวานี้ครับ
อุ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ยแม่ เลี้ยวทางนี้
จอดก่อนนะจอดก่อนจอดก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เข้าได้เหรอพี่
ได้ไม่รู้ว่าแต่มันมีสะพานอ่ะมันไปต่อได้
ไม่ มันทะลุไปอีกถนนหนึ่งได้ฝั่งเนี้ย
แต่เราไม่รู้เราจะจับต่อจะไปไหนอะครับทีมถือหน่อยมาแล้วครับจะได้ไปที่ไหนต่อเฮ้ยตอนนี้ไปโผล่ไหนไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลย ฟึบมาแล้วต่อไปเลี้ยวซ้ายนะทุกคนโอเคครับเลี้ยวซ้าย
ก็จะขับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเลี้ยวซ้ายแต่ถ้ายกเว้นว่ามันเป็นทางเข้าหมู่บ้านเราจะไม่เลี้ยวเข้าไปนะคะเพราะมันเข้าไปไม่ได้นะทุกคนถ้าเจอหมู่บ้านก็ตรงไปอีกจนกว่าจะเจอทางเลี้ยวซ้าย
โอเคครับแต่รู้สึกว่านี่ทางหมู่บ้านแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไปครับไปจนกว่าจะเลี้ยวซ้าย
น่าจะใช่เพราะมันเขียนอยู่
เดือดว่ะขับรถเที่ยงคืนไม่รู้จะไปโผล่ไหนสามชั่วโมงทุกคนปกติขับรถใหญ่นะแต่รอบนี้มอเตอร์ไซค์ล้วนๆนะทุกคน
อุ้ยดูนี่ดิทุกคนโอ้โห มาไหวเลย
ข้างหน้ามีเลี้ยวซ้ายนะทุกคนนะ
เป็นวงเวียน
ทำการเลี้ยวซ้ายนะฮะ
วันนี้เข้าหมู่บ้านเหรอ อันนี้เป็นหมู่บ้าน
อันนี้เป็นหมู่บ้านไม่ได้นะฮะต้องตรงไปแทนนะทุกคนนะไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับเพราะเป็นหมู่บ้านเข้าไม่ได้นะทุกคนโอเคครับตรงไปก่อนนะ
ตรงไปก่อนค่ะ ยังเลี้ยวไม่ได้
โอเคครับข้างหน้ามีเลี้ยวซ้ายฮะเดี๋ยวทำการเลี้ยวซ้ายแล้วหยุดก่อนนะฮะเลี้ยวซ้ายเลยเออเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายได้เลี้ยวซ้ายได้ เอ๊
โอเคครับเดี๋ยวจอดแอบแอบแอบข้างในเลยนะครับ
จอดเลยฮะ จับเลยฮะ
ทำการล้วงนะฮะ ตรงไปสามนาทีนะครับผม
โอเค
ทำการจับเวลานะเดี๋ยวผมจับเอง
จับเวลา
ตอนนี้พี่เอกจับได้ตรงไปสามนาทีนะทุกคน
โอเคครับกดแล้วครับ
ไปแล้วนะ โอเคไปเลยครับ
ชาวบ้านชาวช่องนอนกันหมดแล้ว
แต่เรามาขับรถอืมสุ่มทาง <laughs> ให้ปิดไฟกันหมดแล้วเนี่ยเขานอนกันหมดแล้วทุกคน
มันไม่มีไฟมันเลยมืดแล้วก็ดูน่ากลัวเฉยๆค่ะ
หนึ่งนาทีครึ่งแล้วครับ
ขับไปจนกว่าจะสามนาทีคือวันนี้เราไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะนะคะทุกคนใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามสิบค่ะเพราะว่ามากันเยอะแล้วก็ต้องคอยพยายามหลบทางให้รถใหญ่ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้แบบว่าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนทุกคน
วันนี้หนาวอะ
จริงพี่มันหนักกว่าทุกวัน <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยนอนนอนเขา
ตกใจ
อุ้ยดูดิ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้หลุดไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะ
เอ้ามันมีทางเลี้ยวอ่ะกี่นาทีแล้วพานุ
สองนาทีครึ่งอีกครึ่งนาที
จับเลยได้ไหมคะเพราะว่ามันมีทางแยก
เฮ้ยมันมีทางแยกเหรอ
ใช่มันมีทางแยกเราต้องจับทุกคนเพราะว่ามันต้องเลี้ยวซ้ายหรือขวาทางใดทางหนึ่งมัน
เอางี้ตอนนี้ครับมันประมาณสองนาทีนะฮะยังไม่ถึงแบบสามเป็นหนึ่งนาทีแล้วมันเจอทางแยกแล้วทุกคนผมยังไม่จับสุ่มเพราะว่าต้องตรงไปสามนาทีใช่ป่ะถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราทำการโหวตว่าจะให้เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายใครเลือกเลี้ยวขวายกมือครับ
ขวาร้ายซ้ายดีขวา
เอ้า
ขวาเยอะสุดนะฮะขวาเยอะสุดงั้นเลี้ยวขวานะครับ
เลือกซ้ายเอาทำไมอ่ะ
ไอ้กีจะไปซ้าย
แต่ทุกคนเลือกขวาเยอะกว่าไปขวาครับไปเลยครับ
เห็น
เลือกไปเลยครับ
ใช่ถ้าถ้าขวามันเป็นทางที่หนูมากับพี่แชมป์อันนั้นน่ะใช่
ทำไมอ่ะไม่เก็บค่ะ โอเคฮะ
เฮ้ย ไม่เอาไปขวา
ไม่มึงเห็นเหรอ
แม่ แม่ดูสถานที่ดิ
นี่อะไรห้อยอยู่อ่ะ
อย่าพูด
เลี้ยวขวา
โอ้โหป่า
ดูทางเลย
โอ้ตอนนี้มีแต่ไฟทางด่วนครับ
เปล่า
ไม่มีไฟจากถนนแล้วนะฮะ
จับเวลายังเนี่ย
จับแล้วอีกประมาณสิบวิจะหยุดจับ
สิบวิทุกคนสิบวิ
สิบวิสิบวิ
เนี่ยดูดิไม่มีไฟสักดวงเลยฝั่งเนี้ยดูดิมีแค่ไฟทางถนนในเนี่ยที่ช่วยไว้เฉย
สามนาทีแล้วนะทุกคนจอดแล้วจอดเลย
จอดเลยฮะโอเค
จอดครับจอดสามนาทีแล้ว
โอ้น่ากลัวมาก
ทางนี้มันไม่ค่อยน่าเข้ามาเท่าไหร่เลยอะ
ไอ้พวกมึงทำหน้าเสียอะไรกันวะไอ้เฟิร์น insert นี้ตอนนี้อยู่ตรงไหนกัน
โห ตอนนี้คือแบบอยู่เลียบทางด่วน
อยู่ที่ทางด่วนฮะตอนนี้เราจับต่อ
ขนลุกมากเลยทุกคนขนลุกมากเลยจริงๆเพราะอะไรวะ
เดี๋ยวจับต่อว่าไปไหนมาครับจับขึ้นมาแล้วต่อไปนะครับคืออะไร ตรงไปสิบนาที
มันไม่มีไฟเลยนะพี่
ตอนนี้ครับเราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนตรงไหนแต่รู้สึกว่าน่าจะเลียบด่วนใช่ไหมตากล้อง
ใช่
เพราะว่าตอนนี้คือไม่มี จี พี เอส ไม่รู้หลุดไปไหนนะฮะแต่เราจะหยุดถ่ายตอนนี้ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วอีกประมาณสองชั่วโมงครึ่งเราจะหยุดถ่ายเพราะว่าเราเดินสุ่มสามชั่วโมงใช่ไหมล่ะ
ไปไปไป
โอเคครับตรงไปสิบนาทีเดี๋ยวจับเวลาต่อนะฮะ
คือกลางวันมันไม่เท่าไหร่ทุกคนแต่ว่าตอนนี้ทางกลางคืนอ่ะมันรู้สึกไม่ดีเลยมันแบบมันมันมันแบบเงียบแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีรถผ่านมันดูเปลี่ยวๆอ่ะทุกคน
อย่าเรียกว่ากลางคืนดึกดื่นโอเคครับเดินทางต่อสิบนาทีนะครับปาปาปา
ไปไปกันเถอะ
โอ้ยต้องลุยกันต่อแล้วไป
ไป ถ้าจับสลากได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเมื่อไหร่คะ
ใช่เมื่อไหร่จะเลี้ยว
ไม่มี
เพราะไม่มีเลยเป็นทางแบบโล่งๆตรงๆแล้วก็มืดๆสลัวไม่มีไฟสักดวง
คือตอนนี้มีแต่แก๊งพวกเรานะครับที่มาขับกันอย่างนี้คือไม่มีรถเลยอ่ะดูดิไม่มีเลยอ่ะเพราะมันดึกแล้วไงเขานอนกันหมดแล้วไง
ดึกแล้ว จริงๆเราอ่ะอยากขับรถสุ่มทางกลางวันค่ะแต่แบบว่าคิดไปคิดมาก็คือกลัวที่สุดเรื่องไปสร้างความแบบน่ารำคาญบนท้องถนนก็เลยเลือกเวลาที่ไม่ค่อยมีรถนะคะทุกคน
ใช่ แล้วกลางคืนมันก็มีผีไงครับที
ว้ายอย่าพูดอย่างนั้น
กีนดูทางข้างหน้าดิ
อืม
ไม่
โอ้ยไม่ไม่มี ไม่มีพี่
ว้าวดูทางดิ
ก็คือแสงที่เห็นข้างหน้าก็มีแต่แสงรถเราเท่านั้นเลยตอนเนี้ยกับฝั่งซ้ายที่แบบเออพอมีแสงจากถนนทางด่วนนะคะทุกคน
โอเคผมครบสิบนาทีแล้วเดี๋ยวจอดจับฉลากต่อนะครับว่าจะได้ยังไงนะฮะ
เพจอดครับ
จอดจอด เดี๋ยวทำการจับฉลากต่อนะครับเพราะครบสิบนาทีตรงไปแล้วต่อไปครับจะได้ไปทางไหนนะฮะ
กลับรถ <laughs> ร้องไห้นะกลับรถนะ
เลี้ยวขวาครับผมโอเคครับเลี้ยวขวาแม่งใส่มากี่อันวะเยอะเหรอ
เลี้ยวขวา
เยอะ
กลับรถไปกี่อัน
ประมาณสองประมาณสอง
โชคดีอย่าได้จับกลับรถเลยโอเคครับต่อไปตรงเรื่อยจนกว่าจะเห็นทางเลี้ยวขวานะคนลุย โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อฮะจนกว่าจะเลี้ยวขวานะทุกคนนะฮะเจอทางเลี้ยวขวานะครับ
แต่ว่าไปนะครับทุกคนตอนนี้ดึกๆก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับแต่มันเปลี่ยวไปหน่อยเท่านั้นเอง
ทางเลี้ยวขวานี่ปิดนะฮะเข้าไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ที่ของคนอื่นไอ้บ้า
โอเคครับ
โอ้ยเราเจอแสงไฟสว่างแล้วกีนได้อยู่
อุ้ยโอ้สว่างชอบ I love ไฟ
โอเคครับเจอเลี้ยวขวาทุกคนมาครับเลี้ยวขวากันเลยครับผมเลี้ยวขวาแล้วจอดนะฮะเดี๋ยวจับใหม่นะจับใหม่โอเคเลี้ยวขวานะครับ นี่คือถนนอะไรไม่ได้รู้ใหญ่มากทุกคนดูดิอันนี้ถนนกว้างมากซอยนี้คือไม่น่ากลัวดูดิไฟแบบอันนั้นเต็มเลยฮะขยับเข้าไปขยับเข้าไปหน่อยนะเดี๋ยวผมทำการจับฉลากนะทุกคนนะ
วันนี้
เลี้ยวซ้ายครับผมโอเคครับต่อไปตรงไปจนกว่าจะเจอทางเลี้ยวซ้ายนะฮะไปครับเลี้ยวซ้ายครับตรงไปเลยตรงไปเลยใครเจอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลยลุย
ไปแล้ว
เฮ้ยทางนี้ทางนี้รู้สึกแบบว่า
อุ้ยทางนี้โอ้ใช่ตึกเยอะโอเค
มีคนมีบ้านมีเรือน
ตอนนี้รู้สึกอุ่นใจนะครับทุกคนถึงถนนจะโล่งแต่ว่าเหมือนมันเข้ามาทางถนนหลักอะครับ
โอเคครับเจอเลี้ยวซ้ายแล้วอุ้ยอย่าบอกนะเป็นทางวัด ชัดเจน ไอ้แชมป์ว้าวเข้าวัดแล้วฮะจอดก่อนเลย
โอ้
อุ้ยเดี๋ยวเข้าวัดทุกคน
พี่ต๊อก
ทุกคนแล้วดูจุดที่จอดทุกคน
จริงเหรอ
เฮีย
จอดนี่เลยเหรอ
ไม่เอาจะดีเหรอวะ
เดี๋ยวผมจับตรงนี้เลยผมไม่กล้าลง
เร็ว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 พานุเร็ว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 
ตรงไปสองนาทีตรงไปสองนาทีไปก่อนเลยตรงไปสองนาที
ไปไปไปพานุจับเวลาเลยนะไฟไฟต้นไฟต้นไฟ
ไปเลยแม่ ตกไปสองนาที
มีอะไรกิน
มันไม่
เล่าเลยเรามาไกลแล้ว
หรอแต่หนูว่ามันยังมืดอยู่อ่ะ
กินก็พูดเร็วๆจะได้รู้
ไม่เอา
เร็วๆ
โอเค จอดจอดจอด
เมื่อกี้แชมป์เลยนะคะทุกคนก็เลย <laughs> วนๆกลับมาใหม่อันนี้ไปให้จับ เลยไปไหนเรา
ลงไปสิบนาทีโอเคครับยาวๆเดี๋ยวผมจับเวลาก่อน
ตรงไปเยอะมากเลย
ครับ
น้ำกูปากหน้าดิ
โอเคครับ
มีคนยืนอยู่เหรอเขาโกรธเขาดีหรือไม่ดี เอาแล้วพี่เหรอ
เนี่ย
ไปเรื่อยๆ
โอเคไปทางเดิมแล้วใต้สะพาน
โอ้
เนี่ยแม่ เนี่ย เนี่ยโอ้ยคนหนูรู้จริงอันเนี้ยอันเนี้ยหนูอันเนี้ยหนูอันเนี้ยหนูจริงอันเนี้ยหนูจริงอันเนี้ยหนูหนูรีบไปเถอะจริงอันเนี้ยอันอันเนี้ยไม่เล่นจริงๆพี่เออ
ซ้ายหรือขวา
อืม
ซ้ายหรือขวา
ไม่ได้ซ้ายนะขวาอยู่ตรงนั้นนะหัวโค้งตรงนั้นนะพี่
หัวโป๊ะ
ใช่ที่ทางผ่านมามันจะเป็นมุมไอ้นั่นน่ะ
อุ้ยเหี้ยตกใจพี่ อ๋อคุณลุงใช่ปะพี่ก็เห็นเหมือนกันเขานั่งมองวิว
ป้ายเปล่า
ไม่ใช่ป้ายลุงนั่งอยู่ในบ้านแล้วมันเป็นเงาคนขึ้นมาเข้าใจว่าเหมือนแสงไฟมันมันแบบนี้เนี่ย
โอเคครบสิบนาทีแล้วจอด คือตอนนี้ทุกคนเรามาอยู่ที่ไหนไม่รู้นะฮะคือแบบงงเหมือนกันขับมาเล่นอยู่ที่คลองตอนนี้ไม่รู้อยู่จังหวัดอะไรวะแชมป์
อยู่แถวลำลูกกาถ้าจำไม่ผิด
จริงเหรอ
ลำลูกกา
โอเคครับตอนนี้คือ
ตอนที่ลอดใต้สะพานมาหลายๆอันนะพี่ จำได้ไหม
ใจ เฮ้ยเฮ้ยใจ
ตกใจ
ที่ลอดใต้สะพานก่อนถึงไอ้ทาง
ไอ้ที่
มาตรงเนี้ย
ล่างๆที่ลอดลอดมา
ลอดอย่างนี้แล้วก็อีกครั้งนึงอ่ะที่บอกว่าแบบไม่อยากพูดไม่อยากอะไรเลย
แล้วรู้แล้วเป็นไงบ้าง
เขามีมันมีเขาอยู่ตรงแถวโป๊ะเรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นน้ำ
โอเคจับต่อจับต่อเร็ว
มาฮะเดี๋ยวเราจับต่อนะฮะว่าได้ไปไหนนะฮะ ตรงไปสามนาทีครับผมนะ
ๆทำไมภานุจับได้แต่ตรงอ่ะแป้งใส่ตรงมากี่อันเนี่ย ใส่ตรงมากี่อัน
จับเวลาครับสามนาทีนะ โอเคครับผมสามนาทีแล้วหยุดครับหยุด โอเคครับสามนาทีแล้วทุกคน ทุกคนครับจับได้หรือไหมครับหยุดพักสิบนาทีตรงนี้ครับจอดรถนะหยุดพักสิบนาทีครับ ตอนนี้กินหน้าลุกแล้วทุกคนนะตอนนี้นะฮะ
พอพี่เอกบอกหยุดพักสิบนาทีกินบอกไม่ได้
จริงเหรอเอามาจับได้กินเราหยุดพักสิบนาทีตรงนี้นะมาดูครับเรามามาดูว่าตอนนี้อยู่ไหนกันตอนนี้เราไม่รู้ จี พี เอส เราไม่รู้อยู่จังหวัดไหนเราไม่รู้นะทุกคน เออมีเครื่องออกกำลังกายให้เล่นนี่ไงตอนนี้อยู่ไหนครับแต่ที่แน่ๆมีสวนสนุกตรงนี้ครับสงสัยเป็นดรีมเวิลด์
อะไรอะไร
อะไร
ไม่ได้ยินเสียงจากน้ำหรอ
ปลาตอดเปล่า
ปลายินใจเย็น
ใจ
เฮ้ยตรงนี้ทุกคนเนี่ยมีเครื่องเล่นเยอะมากเฟิร์นดูดิ
แสดงว่าตอนกลางวันใช่จะเป็นสวนที่แบบว่าเดินออก
ไฟฉายกระพริบ ถ่านหมดพี่แบตหมด
กิน
ว่าหลอดไฟมัน
อะไร
หมาหมา เนี่ย
เออจริง
พานุพานุจับจับอันต่อไปรอเลยไหมล่ะเพื่อความรวดเร็ว
โอเคครับเดี๋ยวจับอันต่อไปรอเลยนะฮะอ่ะถือไฟ
ให้เขาจับบ้างได้ไหม
อ่ะจับเลยครับ
เฮ้ยเลี้ยวซ้าย
โอเคครับเดี๋ยวอีกประมาณห้านาที
บอกเลย มันไม่มีทางเลี้ยวซ้ายแน่นอนเพราะว่ามันเป็น
มาดูดิ
ก็ต้องตรงไปเรื่อยๆจนกว่าจะพ้นถนน
ใช่
ตรงเนี้ยดูดิ
ต้องแบบยาว
มันตรงไปเลยเว้ยพอเลี้ยวซ้ายคือตกน้ำ
มีทางเลี้ยวแต่เป็นชุมชนก็อาจจะไม่ได้เข้าไปนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นบ้านคน
โอเคครับระหว่างนี้เล่นเครื่องเล่นให้ครบก่อนไปอีกห้าที
พานุไปรอที่รถแล้วนะพานุเล่นเลย
สิบนาทีครับไปลุยครับเจอโอกาสจะเลี้ยวซ้ายเริ่มครับผม
เราต้องตรงจนกว่าจะเจอทางเลี้ยวซ้ายเพราะตอนนี้มันเป็นทางเลียบคลองแล้วมันก็จะยาวๆแบบยาวมาก
พานุกดจอดสิบนาทีเมื่อกี้คือน่ากลัวไม่ไหวคือแบบว่าไอ้กีนก้มหน้าหลบตลอดเวลาพอจอดปุ๊บกีนบอกฮะจอดตรงนี้เลยเหรอแล้วแบบผมไม่ไหวพี่ไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองถามกีนดูนะคะว่ามันคืออะไรเพราะว่ากีนไม่กล้าพูด
โอเคครับระหว่างนี้ก็ขับจนกว่าจะเจอเลี้ยวซ้ายทุกคนนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอทางเลี้ยวซ้ายเลยทุกคนนะขับมาแล้วก็ยังเป็นคลองอยู่ดูดิ เนี่ย ยังเป็นคลองอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ยข้างๆทางที่ผมส่องเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
มันเหมือนมีคลองกั้นกลางแล้วแบบมีถนนสองฝั่งไม่ไม่ฝั่งนู้นอาจจะไม่มีถนนมีหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหมู่บ้านมืดมาก
เชี่ย ตกใจหมดเลย ไม่ใช่
คือคือตอนเนี้ยเราขับมาจะตีสามแล้วขับมาตั้งแต่ประมาณยี่สิบสามสิบนาทีแล้วเว้ยแม่งจริงๆตรงอย่างเดียวเลยทุกคนเฟิร์นดูดินี่ยังเป็นน้ำอยู่นะเว้ยเนี่ยเราขับมาไงยังเป็นน้ำอยู่เนี่ยลงจอดเนี่ยยังเป็นน้ำอยู่เลยเนี่ยเนี่ย
มีแต่คลอง
ก็ผมคิดว่าเลี้ยวซ้ายสุดท้ายน่าจะตีสามพอดีนะตอนนี้ครับตีสองสี่สิบห้าแล้วอีกสิบห้านาทีผมคิดว่าพอดีเลี้ยวซ้ายจะไปหยุดที่ตรงนั้นใครเคยมาบ้างแถวเนี้ยหายครับไม่ใครเคยพามาครับงั้นเดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็หยุดแล้วดูจีพีเอสกลับบ้านกันดีกว่าครับไป
เออเขาให้ดีกว่า เขาน่าจะเคยมาแต่เขาจำ
โอเคครับโอเคครับไป
จำไม่ได้แน่เลย มันเปลี่ยนทาง
โอเคครับทางเริ่มแปลกๆแล้วฮะมีแบบขรุขระแล้วตอนนี้ ทุกคนครับเจอทางเลี้ยวซ้ายแล้วครับใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเจอแล้วนี่ไงขึ้นสะพานเลยนี่ คือตอนนี้มันก็ตีสามแล้วแหละทุกคนเลี้ยวซ้ายฮะเดี๋ยว หยุดก่อนฮะหยุดก่อนทุกคนครับตอนนี้ตีสามนะหมดเวลาพอดีนะเดี๋ยวเราไปหาที่จอดคุยกันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนฮะเดี๋ยวตามแชมป์ตามแชมป์ ทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามสิบสี่นาทีฮะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในวัดเพราะว่ามันหยุดตรงนี้แหละมาหาที่จอดนะครับพอดีมันโล่งก็เลยมาจอดนี้ครับเราพูดเบาๆนะตีสามสิบสี่แล้วทุกคนนี่ เนี่ย
แต่ประเด็นคือตอนแรกกะจะมาจอดใกล้ๆพระใช่ป่ะเพราะว่าน่าจะอุ่นใจแต่ประเด็นคือเมื่อกี้แชมป์พูดขึ้นมาแชมป์อีกทีดิ
ว่าอะไรนะ
The Ghost เรื่องหนึ่งครับ ต้นโพต้นนี้เลย
โอ้ย
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปเล่าที่สตูเหมือนเดิมดีกว่าครับผมว่าไม่ควรเล่าที่นี่เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราเปิดชีวิตดูก่อนครับเราเรากลับสตูไหนใครก็ได้เปิดชีวิตหนึ่งดิเดินทางไปถึงซิตี้ประมาณสามสิบนาทีนะทุกคนนะเนี่ยต้องเดินทางอยู่ไหน
วัดมูล
เอ้ย
รังสิตแถวรัง
เอ้ยตอนนี้ครับอยู่ที่วัดมุนแถวรังสิตโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรารีบกลับดีกว่าครับผมรู้สึกว่าแปลกๆตรงนี้นะทุกคนไปรีบกลับไปดีกว่าครับเจอที่สตูผมนะ คือตอนนี้ครับเราได้มาถึงจุดพักก็ใกล้ถึงบ้านแล้วเรามาพักกันเดี๋ยวซื้อน้ำอะไรกลับนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมมาถามตรงนี้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยถ้าพูดได้พูดเลยไหมว่าเออแบบเจออะไรกันมาบ้างนะทุกคนนะเดี๋ยวผมเล่าที่ผมกับจิ้มก่อนไม่เจออะไรเลยครับก็เหมือนเดิมครับขับรถเฉยๆก็ไม่เห็นอะไรเลยเหมือนเดิมไม่รู้สึกเลยเนาะ
มีแต่ความหลอนกับความมืดเฉย
เออคืออย่างที่บอกความความมืดเราก็จะมโนไปเองสำหรับตัวผมเองนะผมไม่รู้อะไรเลยครับสำหรับรถคันผมนะโอเคครับเดี๋ยวเริ่มที่คันกินกับแป้งก่อนเจออะไรบ้างอะเล่า
ๆใช่ คันนี้น่าจะอเวนเจอร์สุดอเวนเจอร์สุด
นี่ก็
ก็คือมีตรงช็อตแรกเลย
สะพาน
ตรงบ้านเราที่เลี้ยวมาแล้วเป็นสะพานสะพานลอดมาที่หนูบอกว่าพี่บอกว่าพี่จะเลี้ยวขวา แล้วหนูบอกว่าไปซ้ายดีกว่าไปซ้ายดีกว่าใช่แล้วพอเราเลี้ยวขวามาปุ๊บมันจะมีเหมือนศาลอะไรสักอย่างอะคือตรงนั้นหนูเห็นเหมือนเหมือนเจ้าที่อะ
อ่า อ๋อปกติแหละถ้างั้นอะ
ใช่ปกติแต่ตรงนั้นไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าตรงที่หนูแบบว่าไม่ไม่ค่อยโอเคแบบอึดอัดมากอะก็คือสะพานเพราะว่าหนูเห็นแบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำไม
เหมือนวิญญาณอะแต่สภาพไม่ค่อยดี
ใช่สภาพไม่ไม่ค่อยโอเคหนูก็แบบ
อืมก็มันก็เลยไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่
ใช่
คราวนี้เห็นเป็นคนเลยเหรอ
เออคือหนูเห็นเป็นเงาแต่คือหนูคือมันดูออกอะแต่แบบสภาพมันไม่ดีอะพี่แต่ไม่ใช่ชัดเจนว่าแบบเฮ้ยจะเป็นคนแบบรูปร่างขนาดนั้นแต่คือดูดูรูปร่างไม่ดี
แล้วเขาแบบมองเขียวอยู่ปะ
อืมไม่เขายืนของเขาปกติใช่เขาอยู่ตรงนั้นพี่อย่างเงี้ย
เขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
แล้วแป้งเจอไหมไม่เห็น
ไม่เจอเห็นแค่เงาคิด
อืม
ไม่เงาที่กินเหล้าเมื่อกี้เหรอ
ว่า ไม่ใช่คนละเงาเงาตรงตรงที่เราต้นคลองอ่ะ
ไม่ใช่ในคนละที
ทางตรงต้นคลองแล้วฝั่งนี้จะมีบ้านแบบบ้านไม้ใช่ปะบ้านริมน้ำอ่ะแล้วตอนขาไปอ่ะหนูเห็นเหมือนมีเงาคนขึ้นมาหนูก็เห็นแบบเหมือนลุงนั่งที่หน้าต่างอย่างเงี้ย
ใช่นั่ง อย่างเงี้ย
ใช่ปะนั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้เลย
ตอนแรก พี่แป้งรู้เปล่ารู้เปล่าว่าไม่ใช่ลูก
แล้วคือลุงก็หัวงอกแล้วแล้วก็เหมือนเงามันสะท้อนผ่านไปแล้วมันขึ้นเงาข้างหลังอีกทีนึงอ่ะ
ขากลับก็เห็น
พอขากลับหันไปมองที่เดิมเห็นเหมือนเดิมหนูก็เลยบอกว่า
เขาไม่ขยับแล้ว
ลุงนั่งหลับปะวะหรือว่าอะไรวะแต่ว่าทีนี้ก็ขับมาแล้วไงเพราะว่ารีบกลับกันรีบขับมาเลยก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วอ่ะคือลุงหรือคืออะไรใช่
ประตูน้ำตอนแรกหนูก็ส่องตอนที่พี่ไปจอดบนสะพานอ่ะคือหนูเห็นมันจะไกลแล้วหนูคิดว่ามีคนอยู่บนประตูน้ำเปล่าที่หนูบอกพี่แป้งอ่ะแต่ทีนี้หนูก็ส่องสั่งฟอดไปนี่ก็ไม่มีคนอ่ะ
ที่เราเลี้ยว
แล้วคือน่าจะชัดเจนว่าไม่ใช่
ที่เราเออฝายกั้นน้ำแล้วมันเป็นสองชั้นขึ้นไปกินขับตลอดคือเอาไฟฉายสองข้างทางตลอดนะเหมือนหาผี จะหาทำไมก็จะส่งอะไร
แล้วแล้วตรงนั้นอะตรงที่เราจอดกันสิบนาทีอะมีเจออะไรปะ
เห็นเด็ก
กินเดินกินเดินหนี
ใช่
เอาเครื่องเล่นเขาเล่นเด็กเปล่า
ไม่ไม่กุมารกุมารพี่
ที่ไหน
กุมารตรงนั้นอะแถวๆนั้นใช่เพราะว่าตรงนั้น
โอเคนะฮะใช้จักรยานในการรับชมนะฮะประมาณนี้เนอกของกินกับของแป้งเดี๋ยวไปฟังของแป้งไอ้ของแชมป์กับพี่โก้นะฮะลองเล่านะ
ของพี่ไม่เจออะไรแค่ตกใจเสียงหมาเห่า เฮ้ยเฮ้ยใจที่เหลือบรรยากาศสบาย
แชมป์นางตัวดีโวยวายตั้งแต่ออกจากบ้านโวยวายดังมาก
พูดดิ
ผมแค่กลัวแค่กลัวแค่กลัวเฉย
แล้วเห็นอะไรบ้าง
ๆรอบนี้ไม่เห็นอะไรเพราะผมโฟกัสกับการขับรถ
กำลังตั้งใจขับ
ใช่กลัวอันตรายก็เลยโฟกัสกับการขับมากกว่าไม่ได้มีสมาธิไปรับสิ่งอื่นออกมาแต่ไอ้วัดนั้นนะผมรู้สึกคุ้นๆเหมือนผมเคยฟัง
เออเออวัดอะไรที่บอกว่ามีต้นไม้แล้วเล่าให้ฟังนี่คืออะไร
วันที่ผมดูลักษณะพี่มันเหมือนใน The Ghost เรื่องนึงที่เขาผมเคยฟังมาคือต้นโพที่อยู่ขวามือเราอะมันเป็นเรื่องเล่าคือเขาอะเขาเป็นลิเกหรืออะไรสักอย่างอะจัดงานเหมาตรงแถวหน้าร้านที่เราอยู่ตรงนั้นอะแล้วเขาอะถูกแฟนทิ้งทะเลาะเหมือนทะเลาะกับแฟนแล้วเขาอะผูกคอตายตรงนั้น
ตากล้องอ่ะกับเฟิร์นไม่มีอะไรเนาะไม่มีอะไรเห็นแต่ไฟเนาะแล้วก็ถือกล้อง
เบอร์เบอร์โฟกัสได้แค่การถ่ายค่ะ
โอเคฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามสี่สี่นะฮะก็เดี๋ยวอีกประมาณยี่สิบนาทีก็ถึงบ้านพอดีเดี๋ยวเราซื้อน้ำอะไรกลับแล้วก็กลับแล้วก็ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เราขอบคุณนะฮะคลิปสุดทุกเรื่อยๆฮะก็อยากให้แบบเป็นกำลังใจกด subscribe พวกเราด้วยครับจะได้ถึงหกล้าน sub สักทีได้เป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปต่อไปครับโอเคคือตอนนี้ก็คือแบบอดหลับอดนอนฮะเดี๋ยวว่ายังไงก็วันนี้ครับกลับบ้านพักผ่อนไปพักผ่อนกันนะฮะโอเคเจอคลิปหน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ